ตัว SET Social Impact GYM นะคะให้มุมมองทางธุรกิจในการทำธุรกิจอย่างยั่งยืนให้กับทาง Hazefree Social Enterprise เรามาพร้อมกับความรู้เฉพาะทางนะคะกับความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยมแต่ว่าสิ่งที่เราขาดก็คือกระบวนการแล้วก็แนวทางในการทำธุรกิจว่ามันจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างแล้วเราจะต้องทำยังไงเพื่อที่เราจะได้บรรลุเป้าหมายทางสังคมของเราค่ะได้ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางตลาดหลักทรัพย์นะคะที่มีโครงการ SET Social Impact GYM ที่ทำให้เราได้มาเจอกับพี่ๆโค้ชแล้วก็รวมถึงพี่ๆที่ตลาดหลักทรัพย์ที่ได้ให้คำแนะนำอย่างดีแล้วก็จริงใจมาอย่างต่อเนื่อง พี่ๆเป็นเหมือนกระจกสะท้อนให้เราเห็นภาพของเราเองในมุมมองของธุรกิจว่าเราจะไปต่อได้หรือไม่ได้อะไรจะเป็นกลไกที่จะทำให้เราสามารถขยายผลการดำเนินงานแล้วก็บรรลุเป้าหมายที่เราตั้งไว้ที่จะ ลดพื้นที่ที่เป็นพื้นที่หมอกควันให้ได้ 10,000 ไร่ค่ะก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว SE นะคะที่มีความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยมแต่ว่ายังไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยมีความมั่นใจว่าแล้วเราจะทำยังไงที่เราจะไปถึงเป้าหมายของเราเนี่ยมาร่วมกันมาลองดูมาลองส่องกระจกนะคะสะท้อนภาพมุมมองของธุรกิจเราจะทำให้สร้างความเข้มแข็งให้กับ SE ของเราได้รวมถึงการสร้าง network ร่วมกับเพื่อนๆ SE รวมถึงพี่ๆโค้ชด้วยค่ะก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆชาว SE นะคะมาเข้าร่วม Social Impact GYM นะคะ Impact GYM นี้เนี่ยนอกจากเราได้ประเมินความสามารถทางธุรกิจศักยภาพของเราว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหนแล้วเนี่ย ยังเป็น บันไดขั้นแรกๆของเรานะคะในการก้าวเข้าสู่วงการธุรกิจค่ะเพื่อที่ทำให้ธุรกิจของเรายั่งยืนและมั่นคงขอบคุณค่ะ